อยู่หรอกนี่ทุกคนมึงจ่า เจ๋งเป้งไหม
จริงเป้ง
เจ๋งเป้งเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเอาอยู่ไหมนะ มึงเหยียดเปิดเบรกสักสิบโลพอนะมันน่าจะพารถนะมึงจ่านะ
Sorry ass D J.
โอเคไหม โย่สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนทุกอย่างวันนี้บังเอียดเซียนว่าวจิ๋วหลังจากที่บังเอียดทำมาแล้วลงคลิปไปดูแล้ว ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงอะไรบังเอียดก็จะมาเล่นแบบจัดเต็มให้น้องๆดูเพราะว่าแต่ละคลิปบังเอียดลงว่าวสั้นไปนี้บังเอียดไม่ได้เล่นแบบจัดเต็มเขาให้น้องๆดูเลยนะซึ่งวันนี้ตัวนี้มันมีแต่หนูด้วยทุกคนนี่ มันก็เลยต้องมาจัดเต็มให้น้องๆดูว่าขึ้นรอยอะไรยังไง บังเอียดบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะตัวนี้มัน
ใส่
ชื่อว่าวก็กินขาดแล้วทุกคน
เด็ดที่ใส่แอ่งกันดู
มันว่าวกบยางดำปืดผางเปลี่ย บอกเลยว่า เหมือนไหมกบยางน้องๆคอมเมนต์มาเลย นั่นเองดังแล้ว
โอ้แอ่งดังเลย
นี่ทุกคน
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยดังเลย
เฮ้ยพี่กุ้ง
เฮ้ย อืมดัง
อืม ฟังเลย
อืม
อู้ยไปทุกคน
โอ้
แล้วบังเอียดก็รักคันเบ็ดบางจามาแล้ว นี่ทุกคนบังเอียดคิดว่าคันเบ็ดอันนี้น่าจะเอาความหนักของมันไม่อยู่หรอกนี่ทุกคนมึงจ่า เจ๋งเป้งไหม
จริงเป้ง
เจ๋งเป้งเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเอาอยู่ไหมนะ มึงเหยียดเปิดเบรกสักสิบโลพอนะมันน่าจะพารถนะมึงจ่านะ สิบโล
สิบโล
ลมมีไหมไม่รู้เนี่ยมึงจ่า เราปล่อยไปสักสามสิบเมตรพอนะ
อ่า
นี่เชือกนี้ยาวเท่าไหร่
เชียงนี้หกสิบ
ปล่อยสักเจ็ดสิบ
อืม มาดูกัน เอฟ ซี ว่าวอะไรนะว่าวผางเปรีย
ว้าวกบยางน้ำพืชปลาเสีย ว้าว
ขึ้นใบดี อืมขึ้นใบดีเหยียดนู่
ว้าวเจ้า
ขึ้นสูงแล้ว เอฟ ซี เออ
โอ้
ไหนปล่อยเชือกไปเลยนะ
ไว้เชือกเลยนะ
เออ ลงมาพอดี ไหนควังเสียงแอ่งดู ขึ้นเฉย อืมขึ้นไปดีโอ้ยนู่นแอ่งดังเห็นไหม
ฟังเองทุกคนเองดัง
แอ่งดังขึ้นสูงด้วยเออเห็นไหม
อุ้ย
อืม อืมดูอ่ะแอ่งดัง
เดี๋ยวมึงมึงอย่าปล่อยให้ขึ้นขึ้นสินค้าก่อน
เออลองลองดูว่าขึ้นสูงนั่นนั่นไหนเนี่ย
นัดไหนวะนะ
นั่นไหน
เปิดเชือกของมึงเนี่ยของมึงจ่านี่เชือกรอยแข็งไงนี่
สูงนัดบู
เฮ้ยพี่กุ้งไม่ขึ้นเหรอ นี่พี่กุ้งขึ้นดีนี่
ขึ้นดีแล้ว
เออมึงจ่า
ปล่อยไปเลย
มามึงจ่ามา
ปล่อยไปเลย
โอ้ยโอ้ยพี่กุ้ง
งม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวตายตายตายตรงนี้
ยจ่า
อืมแล้วไม่ใช่บายโย
โน่ โอ้ยพอขึ้นไปสวยนั่นเนาะ
อืมดูอนุพอขึ้นไป
นี่เชือกมันใหญ่นะเนาะถ้าเชือกเล็กนะ
มันนี่เอาอันนี้ไหม
ไหน
ไอ้นั่นใหญ่เกิน
อันนั้น ใหญ่อันนี้เล็กกว่าเรา
งูเนาะ
ทุกคนบอกเลยเนี่ย
ดูอนุ
พอมึงเห็นเอามาเล่นจริงนะทุกคนเห็นไหม บอกเลยว่าว่ามึงเห็นที่มึงเห็นทำทุกตัวนะ ถ้าไม่ขึ้นอ่ะ ก็ไม่ขึ้นเออ
ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น
นี่ทุกคนแต่ว่าบังเอียดมาเล่นจริงให้ดูแล้ววันนี้ รู้สึกว่า โอ้โหบังชาเนาะไม่คิดเลยเนาะ
อืมปล่อยให้ยาวเลยแล้วเงียดเออลองลองเลยว่ามันจะจะยังไงเออ
โอ้ได้ได้ทุกคนมาดู เราจะปล่อย ไอ้นี่มัดแล้วยังนี่
มันเลย
มัดเลยนะ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะขึ้นสูงแค่ไหนนะ โอ้ทุกคนแต่ว่ามันสุดยอดมาก
ยังไปเลย เอฟ ซี
โอ้ไปได้เลยนะแต่มันหนักเชือกมันจะ
อืม หนักเชือกหน่อย
โอ้ยแต่ว่าไปฮะ
ตกตกร่องช้างตกร่องช้าง
โอ้นู่แล้วขึ้นที่ดาวกุ้ง
อืม
มันตัวเล็กจัดอ่ะ
โอ้เล็กจริงแต่ว่าเล็กเท่าขวามือนี่
ปล่อยไปเลยเลยดิกี่เม็ดแล้วนะได้ได้ยี่สิบไหม
มันเริ่มไม่รอด ยี่สิบเลยมันพาเชือกไม่รอดมันจะ
ปลายังไม่รอด
เห็นแล้วไหมเพราะ
ปลาลงตำกระพือ
ทุกคนเพราะว่าเราปล่อยเชือกเยอะมันมันพาเชือกไม่รอดจะสาวเรามาก่อน โอ
โอ้
ย้แท้
ยปอดราวหลบขึ้นขึ้นรุงแล้ว
โอ้ ยแล้วไม่มีเฉียวเลยทุกคน
ร้อยนัด
ขึ้นแบบลาบเลย
นี่ทุกคนเลยแล้วไม่ต้องวิ่งด้วยนะ
อืม
ว่าวจิ๋วอะใจที่มันชอบทำว่าวจิ๋วนะถ้าลมเยอะๆว่าวแบบไม่จิ๋วมันชอบจะพังนะเลยทุกคนเนาะ
อืม
ทุกคน
ดู ทิ้นด้วยเหรอดูไม่ไม่ไม่มีเฉียวไม่มีอะไรหนักหางไหม
มัน นี่ถ้าเราถอดหนัง ถ้าถอดหนังมันเห็นว่าเฉียว
เฉียวกันหรอวะ
เพราะว่าวจิ๋วอะเราไม่ได้สมดุลน้ำหนักของปีกอะไรเลยนะทุกคนเราแค่ตัดกระดาษให้เป็นรูปตามที่เราต้องการนะ
อืม อืม แล้วก็ติด
แล้วก็เราติดไปแล้วก็
โอ้
แล้วก็ ว่าวเลยเหลาเหมือนกัน
ไม่รู้ว่า
บอลหนุ่มจัน
ในตายน้องๆอะไรที่ชอบน้องฉัน
หนุ่มจัน ว่าหนุ่มจัน
พันด้วยเหลา เห็นเห็นเห็นสู้ว่าของ
สูตรอะไรล่ะรู้ว่าหนุ่มจัน
นู่เห็นสู้ว่ามันเห็นไม่ได้ว่ามันขึ้นหน่วย
มันไม่ขึ้นนะทุกคนตัวนี้
มา
สู้ว่ามันสู้บอกมันเย็นไม่ได้นู่นลงแล้วลงแล้ว
ดูตัวนี้ไม่ได้ดูดู ลงตกอีตกตกโอ้
อ่าโอ
โอ้ยขึ้น
้
ย
หลบลาวสวยมากเลยอย่าเด้อ
ย นี่ขนาดปล่อยสายไปแค่ฮิตเดียวนะ
อืม
ว่าวกบใช่ไหมว่าวปาด
ว่าวกบยางนำเปื้อนผางเปียก
กบยางปางพืช
อย่างอย่าง
แล้ว
ดำเปียก
แล้วสวยหนักแล้ว
สวยเลยจังหวะ
นี่ถ้าบังเอียดทำเป็นว่าวจริงเป็นว่าวไม้ไผ่หรือว่า
ดูเอฟซีแต่เชือกมันหนักนะเอฟซี
เอามันจ่าลงไปถ่ายใกล้ๆมันหน่อยสิมันจะได้เห็นชัดๆ
นี่ดูความสวยงาม
ลาบเลยจัด
อืม
โอ้ยมันจ่าแทงโอ้ย
แตงฮือแตงเบือหัวเลย
เองกันเองกันดู
อืมมีแองมีเสียง
แต่แม่งดังนะมึงไปกุ้มหรอ
นั่นเสียงแองดัง
ดังอยู่ดังอยู่
เออดู
อืม
เออโอ้
เออ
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 เฮ้ย
ร้อยนัด
ถ้าไม่เสียงว่าวไม่ขึ้นนะทุกคนนะ
บอกว่าเสียนว่าบังเอียดบอกเลยว่า
เสียวเสียงว่าจิ๋ว เสียงว่าจิ๋วตัวจริง เอฟซีเหรอ
มันก็จริงจริงแล้วถ้าบังเอียดใช้ ใช้สายหรือว่าเชือกที่เล็กกว่านี้บอกเลยว่ามันจะออกมาดูดี
เช็คได้ไม่รู้พันพันไหนมั้งนะ
มันถ้าเชือกได้นี้มันก็ได้เลยถ้าเชือกไม่ได้มันไม่ได้มันจะ
อืมนู่ตกแล้ว
ตกเร็วสาวสาว
ชะชะชะ
ช้าเออบางทีไม่เอามาได้ช้า
ชะ ไม่ได้เอามา
อ่า
เดี๋ยวแล้วไม่ไม่ถึงสายประกาศที่
ไม่ถึงแต่ปกติใช่ไหมโอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่
เอาไปสักรอบเลย
นั่นก็เดี๋ยวมันจะขึ้นนะแบบ น้องลองเปลี่ยนมุมกล้องอะไรมั้งจ้ะ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนเป็นแบบอันนี้ ว่าอันนี้จะมา มาทุกคนเดี๋ยวมันจะบนมุมกล้องนี้น้องๆดูเผื่อว่านะจะดีใจชัดกว่านะ แต่ว่าลมมันไม่ค่อยมีได้อะไรบางอย่างนะ
อืม
แค่ขึ้นเฉยนะ
แอ่งดังกัน
มันนะ มันทุกคน
อืม
เดี๋ยวมันจะแจ้งมันจ่าตายที่ว่านะดูดูนะเองนะทุกคนนะ แล้วขึ้นดูนะ
อืม เอฟ ซี เฮ้ย
น้องจ้า
อ่าสายพลิ้วสายพลิ้วบังเอียดสายพลิ้ว
ไม่ใช่ไหนพี่เองหลุดแล้ว
แองเนยแองไปไหนแล้ว
เองหลุดแล้ว
แองไปแล้ว เอฟ ซี เออ ตั้งไหน
มา นั่นน่ะมันเห็นเองเนาะ
เห็นแล้ว
นี่ทุกคนเองอยู่นี่
แองหล่น เอฟ ซี เออ
นี่เองหลุด
โอ้ตาดีอ่ะบังเอียด
แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวเห็นเนี่ยมึงเห็น เดี๋ยวมึงเห็นเอาแองไปค่อยวีให้นะมึงเห็นดูว่าไม่มีเองจะขึ้นไหมนะมึงแกนะ
อืม
มึงจะว่าขึ้นไหมมีเอง
ขึ้นได้เชียว
เอาเช็คดูแล้วมึงจะ
เอาหลุดตรงไหน เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะ
หยุดไปก่อนหยุดก่อน
แป๊บเดียวต่อเลย
โอเคทุกคนมา ตอนนี้มึงจะถอดแองแล้วนะมันแองมันหลุด มืดไหมมึงจะ
ไม่มืด
เดี๋ยวมาดูกันว่าถอดแองมันจะขึ้นไหมมึงจะว่าขึ้นไหม
เราว่าเฉียวน้อยๆ
ไม่เชื่อเงียบเงียบตึง
น่าเห็นไหม
เชียวน้อยๆว่ะ
ไม่เฉียวไอ้เปรียวขึ้นดีกว่าเดิมเลย เมื่อกี้มันหนักแอ่งไอ้นี่บอกว่าตอดแอ่งออก ขึ้นดีกว่าเดิมเลยนู่สายด้วยด้วย โอ้ย
มาถ่ายตรงนี้จ้า
สูงนัดแล้วเออ
ไอ้กุ้ง นู่
ดูอะความยาวเออ
อืม
ต้มว่าวเห็นไหมตัวตาเต็ดนะ
ขึ้นดีดัน
อืม
นัวดูอะ
อืมอืมอืม
อะไรอื้ออ้าอื้ออ้า
ถอดเอกก็ขึ้นนะทุกคน
อืม อืมอืม
อื้ออ้าอื้อ ขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดี
อืมอืม
ดูว่าจะสาวไปถึงขั้นเบ็ดหรือเปล่า
อืม
อืม โอ้ยตึงเลย ตึงมาก ไม่รู้อะไร ลงคลิปดังเลยไงทำเสียงมันนั้นมันปิ๊กเลย โอ้แองดัง
อยากบอกว่า
นู่นว่าวว่าวรำรำ
อ้าว ใจเรา
ควงควงควง
ใช่ใช่มันวินหัว
อ๋อวินหัว
มันว่ามันขึ้นหัวเองนะ
อืม
เอามันจะอะไรนะเอาถ่ายได้ อยากบอกว่าน่ารักครับคือรู้สึกจีได้ไหมไปแลเพลงเหงียดกันนะเหงียดลงคลิปไปแล้วเสียฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเหงียดร้อนแล้วมึงเหงียดไปถ่ายคลิปบางอย่างเราฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปที่มึงอยู่ตรงนี้แล้วไปคอนเจ๊งเป้งบางเบียร์น้ำปืด ไป ไม่รู้กี่นาทีเหมือนกันนะแต่ว่า